นะครับบอกเลยว่าฮีโร่เนี่ยนะบางทีก็พลาดได้ก็อยากจะกลับอยากจะไปแต่ทำไมมันเหมือนมีอะไรมาฉุดยั้งฉุดรั้งยั้งเอาไว้เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยฮะ แม่จ๋าสไปเดอร์แมนอยากกลับบ้าน
สไปเดอร์แมน
ทำไมไม่กลับล่ะสไปเดอร์แมน
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างฉุดรั้งหนูไว้จ้ะแม่จ๋า
อ๋อ สไปเดอร์แมนมีใยไง
มีใย
ใช่
ก็เลย
มีใยอ่ะ
มีอะไร
<laughs>
มีอะไรก็ไม่ยุ
ติดหลังหนูอยู่
เออเอาเนี่ยครับคือเรื่องของเรื่องน้องเขาตัวเล็กใช่ไหม
ค่ะ
จ้า
ใส่ชุดสไปเดอร์แมนแบบนี้ก็น่ารักดีแต่พอเดินหลงเข้าไปอยู่ใต้ต้นมะเขือ
อืม
ต้นมะเขือมีอะไร
มีมะเขือ
มีมะเขือ
อ่ะถูกต้อง
<laughs>
มีใบอ่ะ
พูดตามต้นมะเขือมีอะไร
มีใบแล้วก็มีหนาม
อ๋อ
อ๋อ
หนามมันเกี่ยวผ้าคลุมด้านหลังของสไปเดอร์แมน
โอ้ย
เกี่ยวเอาไว้สไปเดอร์แมนไม่สามารถเดินต่อไปได้ คำถามเกิด
โอ้ ย
สไปเดอร์แมนทำยังไงดี
ร้องไห้
สไปเดอร์แมนก็เลยแม่จ๋ากลับบ้านกลับบ้านอยากกลับบ้านกลับไม่ได้แล้วคุณแม่จะช่วยสไปเดอร์แมนยังไงไปดูฮะ
เฮ้ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ ปีกติดอันนี้ <laughs> ปีกติดต้นมะเขือ
โอ้ยลูกชาย
ปีกติดต้นมะเขือเหรอสไปเดอร์แมน
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นผ้าคลุมด้านหลังแล้วต้นมะเขือมันจะมีหนามเล็กๆเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เกี่ยวเอาไว้ สุดท้าย
อืม
แสดงความยินดีกับสไปเดอร์แมนนะครับคุณ
ค่ะ
Homecoming แล้วครับ
ได้กลับบ้านปลอดภัย
<laughs> กลับบ้านได้
เป็นภาคนี่คือที่มาของภาค
อ๋อ
สไปเดอร์แมน Homecoming
Homecoming แล้วภาคต่อไปอ่ะ
อืม
สไปเดอร์แมน No Home โอ้ไม่ทันแล้ว
คือกลับไม่รู้จะไปไหนละไม่กลับบ้านละ
คิดไม่ทัน เออ
ต้องติดตามภาคต่อไปว่าจะไปโรงเรียนไปเที่ยวไหนหรืออะไร
อ่ะ
ดีใจกับสไปเดอร์แมนด้วยนะคะกลับบ้านได้แล้วนะบอกแล้วอย่ามีเยื่อใย
อืมนี่ไง
อืม
เออ
มันเป็นที่มาของคำว่ามีเยื่อใยจริงๆนะน้องใบตอง
ใช่
ค่ะ